ผมนายแพทย์เฉลิมชัยบุญยลีพันธ์ สมาชิกวุฒิสภา ประธานกลุ่มมิตรภาพไทยจอร์เจีย รองประธานกรรมาธิการการสาธารณสุข และอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒผมเองมีความผูกพันใกล้ชิดมากกับมหาวิทยาลัยแห่งนี้ เนื่องจากเมื่อรับราชการครั้งแรกได้มีโอกาสทำงานที่โรงพยาบาลวชิรพยาบาล จากนั้นก็ได้โอกาสไปทำงานที่มศวองครักษ์ มศวประสานมิตร ได้ร่วมกับการโอนย้ายโรงพยาบาลชลประทานและโพธิวิชาลัยทั้งสองแห่ง ได้ร่วมกับโพธิวิชาลัยทั้งสองแห่ง ที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว และอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ สิ่งที่ภาคภูมิใจหรือประทับใจที่ได้มีส่วนทำหน้าที่ให้กับมหาวิทยาลัยได้แก่ ในส่วนที่เป็นมูลค่าเห็นทางกายภาพชัดเจน กับส่วนที่เป็นคุณค่าทำให้เกิดผลดีงาม ในส่วนที่เป็นมูลค่า ผมได้มีโอกาสในเรื่องของการจัดซื้อที่ดินออกสู่ถนนอโศกมนตรี ร่วมในการก่อสร้างที่จอดรถใต้ดิน ของงบประมาณเพิ่มขึ้นจาก เก้าร้อย ล้านบาทเศษเป็นกว่า สี่พัน ล้านบาทต่อปี นอกจากนั้นยังได้ทำการโอนย้ายโรงพยาบาลชลประทาน มาสังกัดมหาวิทยาลัย และเปลี่ยนชื่อเป็นศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน แต่ในส่วนที่เป็นคุณค่าซึ่งมีความสำคัญมาก ก็คือการที่มีโอกาสผลักดัน และทำให้สังคมของมศว ร่วมกัน คิดถึงเรื่องมหาวิทยาลัยรับใช้สังคม ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญ และวันนี้โลกก็ได้กลับมามองเรื่องนี้ แม้กระทั่งการจัดอันดับมหาวิทยาลัย วันนี้โลกก็ได้เปลี่ยนแปลงมาในทิศทางดังกล่าว ได้มีการจัดอันดับมหาวิทยาลัยโลก โดยดูผลกระทบทางสังคมเป็นหลัก และมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒก็ติดอยู่ในอันดับต้นๆของประเทศไทย ทางด้านผลกระทบต่อสังคมครับ ในเรื่องการทำงานของมหาวิทยาลัย ถ้ามีโอกาสเป็นไปได้ ผมก็ยินดีที่จะเสนอแนะและให้การสนับสนุนในทุกด้าน แต่สิ่งที่อยากจะฝากไว้ตรงนี้ ก็คือมหาวิทยาลัยควรจะมีสมดุลหรือดุลยภาพ ระหว่างการพัฒนาทางด้านวัตถุ กับการพัฒนาทางด้านจิตใจ หรือการสมดุลระหว่างมูลค่าและคุณค่านั่นเอง ถ้ามหาวิทยาลัยอันเป็นที่รักของเราสามารถมีความเป็นเลิศทางด้านการเรียนการสอน ทางด้านการวิจัยนวัตกรรม และการบริการวิชาการ อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีและจำเป็นต้องทำเป็นอย่างยิ่ง เดียวกันการปลูกฝังทัศนคติให้กับนิสิต ให้กับบัณฑิต ตลอดจนบุคลากรและคณาจารย์ ก็มีความสำคัญที่ไม่ยิ่งหย่อน ที่จะทำให้ประโยชน์ที่เกิดจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒต่อสาธารณะจะดียิ่งขึ้น สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นครับ